ข้อนี้นะครับ ขอชมเชยนะครับ คนออกข้อสอบก่อนนะครับว่าออกได้ สนุกสนานนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะครับ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ ในข้อนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นข้อที่ถูกใจมากนะครับ ถูกใจครูเป็นพิเศษนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าตรวจนับกัมมันตภาพได้ข้อมูลตามตาราง จงประมาณหากัมมันตภาพที่นับได้ต่อนาที เมื่อทำการนับที่เวลาหลังจากเริ่มต้น สี่สิบห้า ชั่วโมง แล้วก็ได้ข้อมูลดังนี้นะครับ ก็ให้สังเกตดูนะครับว่าตัวนี้เป็นเวลาที่ เริ่มต้นนับนะครับ และกัมมันตภาพที่นับได้นะครับ เขาก็จะใช้เครื่อง Geiger counter อย่างนี้ครับ นับติ๊ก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 นะฮะ แล้วก็จะ หน้าปัดขึ้นก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนั้นนะฮะ แต่สิ่งที่จะให้สังเกตนะครับ นี่คือตัวแรกครับ ตัวแรกคืออะไรนะฮะ ค่านี้คืออะไรนะฮะ ที่เริ่มต้นนะฮะ วินาทีที่ศูนย์เลยนะครับ ตรงนี้ ก็คือ ตัวนี้ก็คือเป็นค่าของ เอ็น ศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็คือเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นห้าสิบ นะครับ อนุภาคนะครับ และคราวนี้ เราลองมาดูนะครับว่า ช่วงตรงไหนนะครับ จะเป็นครึ่งชีวิตนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มประมาณหมื่นใช่ไหมครับ เพราะนั้น ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ ประมาณ ห้าพัน ใช่ไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งครับ เน้นว่าประมาณนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปหาตัวเลขที่ ลงตัวเป๊ะนะครับ เพราะว่าการธาตุรังสีเรานึกภาพดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้บอกได้ชัดเจนนะครับ ว่า ต่อวินาทีเท่านี้มันจะเป็น หายไปกี่อนุภาคนะครับ มันก็จะสุ่มออกมาตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเสถียรภาพเลยนะครับ ธาตุรังสีเนี่ยนะครับ โอเค เพราะนั้นค่าครึ่งชีวิตครับ ค่าครึ่งชีวิตก็คือค่าอะไรครับ ค่า ค่า t ใช่ไหมครับ t ใหญ่นะครับ เท่ากับ ตัวนี้นั่นเองครับ สิบ ชั่วโมงครับนะ โอเคนะ คราวนี้ครับ เราได้สองค่าตัวนี้มาแล้วครับ สิ่งที่โจทย์เขาสนใจคืออะไรครับ ปริมาณกัมมันตภาพนะครับ หลังจากเวลาก็คือเวลานี้คือ t เล็กใช่ไหมครับ เท่ากับ สี่สิบห้า ชั่วโมงใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้เป็นไงครับ กัมมันตภาพที่นับได้นั่นก็คืออะไรครับ นั่นคือ n นั่นเองนะครับนี่เขาถามว่า n มีค่าเท่าไหร่เห็นไหมครับ มีตัวแปรครบเลยนะครับ ก็เอามาใส่ในสมการนะครับว่า n นะครับ เท่ากับ n ศูนย์หารด้วย สอง t เล็กหารด้วย t ใหญ่อย่างนี้นะครับ ก็แทนค่าเข้ามานะครับ n คือสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนะฮะ n ศูนย์คือนะ หนึ่งหมื่น ห้าสิบ ครับ หารด้วยอะไรครับ สอง ค่าเจ้าตัวนะฮะ นี่นะฮะเวลานะครับก็คือ สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า ครับ หารด้วยอะไรครับ ค่าครึ่งชีวิตนะครับ สิบ นะครับ โอเคนะ ก็คำนวณต่อนะครับ มันก็คือ n นะจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าสิบ นะครับ หารด้วย สอง ยกกำลัง สี่จุดห้า นะครับ คิดเลขโชว์กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือมันก็คือ สอง ยกกำลังสี่นะฮะคูณกับ สอง ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ หรือว่าอะไรนะฮะมันก็คือนะฮะสองยกกำลังสี่ก็คือ สิบหก นะครับ แล้วตัวนี้คือ square root สองนะครับ สรุปเลยนะครับ ก็ไปแอบกดเครื่องคิดเลขมานั่นเองนะครับ หรือไม่ถ้าบอกว่าใครอยู่ในห้องสอบก็ค่า square root สองนี่ใช่ไหมครับ ก็คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ ทุกคนนะครับเรียนมาป่านนี้แล้วนะครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ ก็ท่องเอาเถอะนะครับ <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ ก็คูณกันต่อนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะได้ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ อนุภาคนะครับ ต่อนาทีนะฮะ ก็เหมือนกับหน่วยที่เขาให้มาแบบนี้นะครับ โอเคครับ จบครับนะก็บอกอีกรอบนะครับว่าชอบมากเลยข้อนี้ อยากให้ข้อสอบ Entrance นะครับ ออกมาแนวนี้เยอะๆ คือแนวที่ให้ข้อมูลมาเยอะๆนะฮะ นักเรียนอย่าเพิ่งไปกลัวครับ ถ้าให้ข้อมูลมาเยอะเนี่ยดีครับ ข้อไหนที่เป็นข้อที่เป็นตัวแปรเยอะๆเนี่ย ก็ดีครับ ไม่ต้องคิดเลขใช่ไหมครับอ่าเด็กซึ่งเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ชอบตัวแปร จะไม่ชอบข้อมูลนะครับ ซึ่งครูมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ เราควรจะเปลี่ยนทัศนคติสมัยเลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ